สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครที่คิดถึงพระเอกมาดเข้มพี่ Poh Natthawut Skidjai วันนี้สีสันบันเทิงเอาใจสุดๆค่ะเกาะติดความคืบหน้าของละครเรื่องใหม่ล่าสุดที่เตรียมสตาร์ทการถ่ายทำมาให้แฟนๆได้กรี๊ดสลบ กับความหวานสุดโรแมนติกของคู่ขวัญภูชิตนริศราค่ะ
ยังไม่ทันได้เปิดกล้องแค่ fitting ชุดหล่อสวยตาม character ภูชิตนริศราปี 2011 ก็ดูท่าว่าละครรักประกาศิตจะแรงจนอะไรก็ฉุดไม่อยู่ acting โพสต์ภาพคู่ของพระเอก Poh Natthawut กับนางเอกแอฟ-ทักษอร แสดงให้เห็นว่าคู่นี้เคมีเข้ากันมากมากชนิดทีมงานเมกะวายโดยเฉพาะผู้จัดจ่ายยศินี เป็นปลื้มทวิตอวดแฟนละครชนิดนาทีต่อนาทีทางลุคใหม่เปรี้ยวเท่ของสาวแอฟหล่อเข้มเกาหลีอายสไตล์พี่ป๋อไหนจะคู่ของสุพัฒนานิพนธ์แพทณปภาหมอกองสรวิทย์เจ้าน้อยเจี๊ยบพิจิตราและลิฟสุพจน์แค่เสิร์ฟยังไม่ลุยถ่ายทำจริง chemical ของทุกตัวละครในรักประกาศิตเวอร์ชันนี้ ก็ช่วยกันกระตุกต่อมอยากแฟนละคร เรียกร้องขอดูกันเร็วๆซะแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
ไหวไหมคะพี่
เพิ่งรู้ว่าต้องมีช็อตอุ้มด้วย ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้เตรียมตัวมา
แล้วตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะ มีอะไรสัมภาษณ์แอฟก่อนก็ได้ รู้สึกว่าพี่ป๋อเขาจะ หายใจไม่ทันเล็กน้อย
ไม่มีช่วยเลยอะ
ทางปากด้วยก็ได้พี่
คือ ผมก็ค่อนข้างผิดคาดกับแอปเหมือนกันนะครับ ไม่มีช่วยแล้วก็ยังเหยียบย่ำและซ้ำเติม
แต่ไม่ได้พี่ป๋อต้องซ้อมแล้วนะ เดี๋ยวอุ้มเจ้าสาวเข้าหอทำไงอ่ะ
ก็ให้เจ้าสาวอุ้มก็ให้เจ้าสาวอุ้มก็แต่จริงๆเป็นความดีใจต้องบอกดีใจมากๆเพราะว่า
หอบแบบนี้ไม่ได้นะ ได้นะ
อยากเล่นกับแอปมานานมากแล้วก็ได้เล่นในเรื่องที่รู้สึกว่าเราได้ต่อปากต่อคำมันก็น่ารักดีแล้วก็เป็นเนื้อหาที่คนน่าจะชอบ
ความจริงแล้วชอบ
ใช่ไหมชอบแบบนี้เหรอ
ใช่เก็บกด
จริงๆคนจะได้เห็น
ชีวิตจริงไม่ค่อยได้เถียง <laughs> ไม่ค่อยได้เถียงใคร
<laughs> คนจะได้เห็นแอปตัวจริงในเรื่องนี้แหละครับ
ใช่ไหมคะ
ต้องติดตามว่าแอปจริงๆแล้วเธอเป็นยังไงเหมือนในเรื่องเด๊ะ
บ้าเรียบร้อย